สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับช่องแม้วสีนะคะ วันนี้แม้วสีก็จะมาสอนเพื่อนๆในการโอนเงินกลับไทยผ่าน Transferwise โดยการตัดบัตรเครดิตค่ะ การตัดบัตรเครดิตนะคะ ก็โอนแบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะที่อยากจะโอนเงินกลับไทยแบบรวดเร็วนะคะ ภายใน 1 ชั่วโมง 2 ชั่วโมง หรือ 30 นาทีแล้วแต่นะคะ แต่คือแบบเร็วนะคะ ก็ขอแนะนำให้ใช้ในการตัดบัตรเครดิตค่ะ แต่ค่าธรรมเนียมมันอาจจะแพงนิดนึงนะคะ แต่ไม่ต่างกันกับการโอนแบบธรรมดาเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าขั้นตอนแรกเป็นยังไงนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็เข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ Transferwise นะคะ เลือกจำนวนเงินนะคะ จากต้นทางของเราเนี่ยว่าเป็นสกุลเงินอะไรเนาะ แล้วก็ใส่จำนวนเงินลงไปนะคะ จากนั้นเงินมันก็จะโชว์นะคะ เห็นไหมที่เป็นข้างล่างว่า 1,056.84 บาทนะคะ ให้เลือกเงินปลายทางนะคะ สกุลเงินปลายทางเป็น THB เนาะแล้วต้นทางเราเนี่ยก็เป็น EUR แล้วแต่แต่ละประเทศที่เราอยู่นะคะ จากนั้นให้เรากด เห็นไหมที่เป็นวงกลมสีแดง ให้กดลงไปค่ะ พอกดลงไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นอยู่ 3 บรรทัดนะคะว่า Fast Transfer Low Cost Transfer Easy Transfer นะคะ ให้เพื่อนๆกด Fast Transfer ค่ะ ที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ที่ขึ้นว่า 1.38 ยูโรนะคะ ค่าธรรมเนียมมันก็แล้วแต่ค่ะ แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะโอนเท่าไหร่นะคะ แต่นี่แมวสีจะสอนเพื่อนๆในการโอนเงิน นี่คือตัวอย่างนะคะพอเรากด Fast Transfer ไปปุ๊บ จากนั้นให้เรากด Continue นะคะ ที่เป็นสีเขียว เห็นไหมคะ ข้างขวา ตรงวงกลมสีแดงนะคะ กดลงไปค่ะ Who are you sending money to หมายความว่า ใครที่คุณจะส่งเงินไปถึงนะคะ ก็จะมีอยู่ 3 ช่อง ช่องแรก myself ก็คือส่งหาตัวเอง ช่องที่ 2 ก็คือส่งหาคนอื่น ช่องที่ 3 ก็คือส่งในนาม business นะคะ แมวสีเลือกกด myself นะคะ ก็คือส่งหาตัวเองค่ะ พอจากนั้นมันก็จะให้เรากรอกนะคะ ช่องแรกนะคะ full name of the account holder นะคะ ก็คือชื่อของเราที่เราจะส่งไปนะคะ อย่างชื่อของแมวสีก็แมวสีมณีแสงนะคะ เป็นภาษาอังกฤษ จากนั้นช่องที่ 2 นะคะ ช่องที่ 2 ก็คือชื่อธนาคารค่ะ ชื่อของธนาคารเป็นภาษาอังกฤษนะคะ อย่างถ้าเป็นกสิกรไทยก็เป็นกสิกรแบงก์ภาษาอังกฤษเนาะ จากนั้นก็ช่องที่ 3 นะคะ account number ก็เลขที่บัญชีธนาคารค่ะ พอใส่ ไปครบแล้ว 3 ช่องก็ให้กด confirm ไปเลยค่ะ มาดูแบบส่งหาคนอื่นนะคะ ช่องแรก ก็คืออีเมล กรอกอีเมลของผู้รับปลายทางนะคะ จริงๆแล้วแมวสีอยากแนะนำเพื่อนๆนะคะ เวลาเราจะส่งหาใครก็ตามขออีเมลของผู้รับปลายทางด้วยก็ดีนะคะ เป็นการยืนยัน ฝั่งปลายทางด้วยว่าเงินเนี่ยมันจะถึงเมื่อไหร่นะคะ ฝั่งปลายทางเขาก็จะได้ไม่เครียดนะคะ ว่าเฮ้ยเมื่อไหร่เงินจะถึงนะอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องกรอกนะคะ แต่แมวสีแนะนำขอให้กรอกดีกว่าค่ะ ช่องที่ 2 นะคะ full name of the account holder ก็คือชื่อของผู้รับปลายทางนะคะ ต้องตรงกับ เลขที่บัญชีแบงค์ด้วยเนาะ ที่เขาจะให้เรานะคะ ส่วนช่องที่ 3 นะคะ country ก็ประเทศที่ผู้รับปลายทางอยู่นะคะ ก็คือประเทศไทยเนาะ City นะคะ City ก็ อยู่เมืองไหนของประเทศไทย Address ก็คือที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษที่ผู้รับปลายทางอยู่นะคะ Post Code ก็คือรหัสไปรษณีย์ค่ะ มาดูต่อนะคะ Bank Detail เนี่ยก็เหมือนเดิมค่ะ ก็เป็นชื่อ ของผู้รับปลายทางนะคะ ที่ตรงกับ เลขที่บัญชีแบงค์เนาะ แล้วก็ account number ก็คือเลขที่บัญชีแบงค์นั่นเองค่ะ What the reason for your transfer หมายความว่า เหตุผลอะไรที่คุณจะส่งนะคะ แมวสี เลือก ส่งหา ครอบครัวนั่นเองค่ะ หรือเพื่อนๆจะเลือกเหตุผลอย่างอื่นก็ได้นะคะ พอจากนั้นเรากด continue เรียบร้อยแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าตัวนี้นะคะ review detail of your transfer นะคะ ตรงนี้เขาก็จะบอกว่า เงินนี่นะคะที่คุณส่งเนี่ยมี 30 ยูโรนะ แล้วก็ total fee ก็คือค่าธรรมเนียมที่จะโดนหัก ไปเลยในตัวนะคะ1ยูโร38 แล้วก็ คุณก็จะได้เงินปลายทางเนี่ยอยู่ที่ 28.62 นะคะ แล้วก็เรทเงิน 36.77 แล้วก็คุณก็จะได้รับเงินแปลเป็นเงินไทยแล้วก็ 2.42 แล้วเขาก็จะบอกว่าคุณก็จะได้ เงินภายใน 2 ชั่วโมง แล้วข้างล่างก็คือ receive detail ก็คือผู้รับปลายทางแหละค่ะ นะคะ ว่า มีชื่อคุณอะไร อีเมลของเขานะคะ แล้วก็แบงค์ เป็นแบงค์ของแบงค์อะไร แล้วก็เลขที่บัญชี เห็นข้างล่างไหมคะ มันจะเขียนว่า reference ก็หมายความว่าเหตุผลในการส่งหรือส่งข้อความหาผู้รับปลายทางนะคะ ว่า เราส่งหาใครอะไรอย่างเงี้ย หรือจะไม่ เขียนก็ได้ อย่างแมวสีเนี่ย เขียนว่าส่งหาเพื่อนนะคะ เป็นภาษาอังกฤษเขาไม่ รองรับภาษาไทยนะคะ แล้วจากนั้นก็ให้กด confirm and continue ลงไปค่ะ Choose your transfer type นะคะ คลิปวิดีโอนี้แมวสีจะสอนเพื่อนๆในการตัดบัตรเครดิตนะคะ จริงๆแล้วถ้าเพื่อนๆมีบัตร debit card นะคะ ก็สามารถตัดได้เหมือนกัน แต่พอดีว่าที่แมวสีอยู่ณตอนนี้นะคะ ที่ประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ย คือบัตร ATM ของแมวสีอ่ะมันไม่ใช่ Mastercard แล้วก็ไม่ใช่ Visa แมวสีต้องขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่สามารถทำการสอน debit card ได้นะคะ แต่มันก็คือการโอนคล้ายๆกันเลยค่ะ นะพอดีว่าแมวสีเนี่ยทำบัตร credit card ไว้แล้วมันเป็นของ Visa นะคะ ก็เลยสามารถตัดได้นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มี credit card แต่มี debit card แต่มันเป็น Visa หรือ Mastercard ก็สามารถโอนได้ค่ะ โอเค แล้วมาดู detail นะคะ ก็จากนั้นให้เรากดนะคะ กด credit card นะคะ ปุ่มสีน้ำเงินเนาะ จากนั้นก็ให้กด continue payment ไปเลยค่ะ Pay with your card ก็คือการจ่ายเงินผ่านบัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตของคุณนั่นเองค่ะ ช่องแรก card number ก็คือเลขที่บัตรเครดิตหรือบัตรเดบิตนะคะ ให้กรอกลงไป ส่วนช่องที่ 2 expire date ก็คือวันหมดอายุของบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตของเรานะคะ CVV หรือ CVC ก็เป็นเลข 3 ตัวนะคะ ที่อยู่ข้างหลังบัตรเครดิตของเราตามรูปเลยนะคะ ที่โชว์อยู่นะคะ มันจะมีอยู่ 3 ตัวเท่านั้นนะคะ ให้กรอกลงไป จากนั้นก็ให้กด Pay 30 ยูโรนะคะ พอกดไปปุ๊บ ของ แมวสีนะคะ ของแมวสีเนี่ย ธนาคารของแมวสีเนี่ย เวลาการโอนเนี่ย เราจะมีโทเค็นนะคะ หรือ Lactas Mobile ก็คือการที่เราจะโอนหาใครก็ตาม เราจะต้องใช้โทเค็นแมวสีไม่แน่ใจนะคะว่าประเทศอื่นเขาใช้โทเค็นหรือเปล่านะคะ ของแมวสีเนี่ย เวลาจะโอนหาใครนะคะ ก็เขาก็จะให้เลือกนะคะว่า เราจะใช้โทเค็นไหม นะ พอจากนั้นนะคะ แมวสีก็จะกดโทเก้นไปนะคะ แล้วแมวสีก็จะต้องมีโทเก้น ที่เป็นรูปแบบช่องแรกนะคะ มันจะขึ้นเลขมานะคะ ให้เราใส่รหัสลงไปนะคะ พอจากนั้นนะคะ เราก็จะต้องใส่ เลขที่ นะคะ user ID แล้วก็ password เนี่ย ที่เป็นของ banking ออนไลน์นะคะ อย่างเช่นของแมวสีเนี่ยแมวสีใช้ Spoke นะคะ แมวสีอ่ะก็ต้องใช้รหัส ID ของแมวสี แล้วก็ password นะคะ จากนั้นก็กด confirm นะคะ พอกด confirm ปุ๊บ แมวสีจะต้องมาใส่ OTP ก็คือโทเก้นนะคะ ที่เป็นรูปแบบช่องแรกเลยนะคะ กดหมายถึงว่าแมวสีจะมีตัวโทเก้น อยู่ในมืออยู่แล้วนะคะ มันก็จะขึ้นตัวเลขมา แล้วแมวสีก็ต้องกรอกนะคะ เหมือนแบงค์ไทยอะที่ว่าเวลาเราจะโอนอะมันจะขึ้น มันจะมีรหัส OTP ส่งมาหาเราใช่ไหม ส่งมาทางมือถือ SMS แต่นี่คือ เขาไม่ต้องส่งมา SMS คือเราอยากใช้กดเมื่อไหร่ก็กดโทเก้นของเราติดตัวเลยนะคะ จากนั้นก็กด confirm ตอนนี้ก็ start your transfer แล้วค่ะ ก็คือกำลังเริ่มต้นในการโอนไปแล้วนะคะ จากนั้นมันก็บอกว่า your transfer has started นะคะ ก็คือเริ่มต้นแล้วนะคะ แล้วเขาบอกว่า เงินของคุณจะไปถึงภายใน 46 นาทีเร็วมากอะตัดบัตรเครดิต นะคะ จากนั้นก็ให้กด track your transfer ค่ะ track your transfer เลยค่ะ พอกดปุ๊บมันก็จะขึ้นตัวนี้นะคะว่า เงินของคุณเนี่ยอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ขั้นตอนแรกเนี่ยเห็นไหม to แล้วก็เป็นชื่อผู้รับปลายทางนะคะ ที่สีน้ำเงินที่แมวสีปิดไว้นะ แล้วก็จำนวนเงินนะคะที่ส่งไปเราก็จะบอก today ตอนนี้นะคะ ส่งไปตอน 1 ทุ่มนะ you set up your transfer แล้วก็ 1 ทุ่ม 23 นาที คือหมายถึงว่า ถ้าเป็นสีเขียวเนี่ยเห็นไหมมันมาถึงสีเขียวเนี่ย หมายความว่ามันมาแล้วนะ we receive your euro แล้วนะคะ ก็คือเขาได้รับเงินยูโรของคุณแล้ว แล้วเห็นไหมที่สีเขียวมาถึงแล้วเนี่ย ก็คือ your money being processed ก็หมายถึงว่าเริ่มขั้นตอนการโอนเงินแล้วนะคะ ปุ๊บ ก็ให้กด view transfer detail นะคะ เพื่อเพื่อนๆเนี่ยอยากจะ ให้ผู้รับปลายทางเนี่ยเขาอุ่นใจเนาะ เราอะต้องส่งตัวนี้ไปให้เขาดู แล้วมันก็จะขึ้นมานะคะ transfer นะคะ แล้วก็ ขึ้น receive มาแบบนี้นะคะ Reference นะ ขึ้นว่าเขาอะได้โอนแล้วนะคะ เงินมาถึงเท่านี้นะ จำนวนนี้อะไรประมาณนี้อะค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดทาง Transferwise เนี่ยเขาได้รับเงินแล้วนะคะ ก็เช็คอีกทางนึงก็คือทางอีเมล เขาก็จะส่งอีเมลมาหาผู้ส่งต้นทางนะคะว่าเขาเนี่ยนะเพิ่งได้รับเงินของคุณแล้ว แล้วตอนนี้เขากำลังจะเริ่มต้นในการโอนเงินจำนวนเงิน 30 ยูโรเนี่ยไปที่จำนวนเงินบาทนะคะ แล้วก็ให้เช็คตรงนี้ก็ได้ค่ะ track your transfer นะคะ กดเข้าไปค่ะ จากนั้นมันก็จะขึ้นนะคะ ว่ายอดเงินของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ มันอยู่ที่ขั้นตอนที่ converting to บาทนะคะ ก็ตัวนี้นะคะ เราสามารถนะคะ ส่งหาผู้รับปลายทางได้นะคะ เหมือนกันในการโชว์ว่าเราได้ทำการส่งไปแล้วนะคะ ในส่วนของผู้รับปลายทางนะคะ ในการเช็คง่ายๆเลย ถ้าเกิดผู้ส่งต้นทางเนี่ยเขาขออีเมลของคุณเพื่อกรอกนะคะ จะเป็นการง่ายมากก็คือให้คุณเช็คทางอีเมลเนี่ยค่ะว่ามีอีเมลของ Transferwise เนี่ยเขาได้ส่งอีเมลหาคุณไหม ตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ Hello นะคะ แล้วก็เป็นชื่อผู้รับปลายทางว่าเงินจำนวนนี้นะคะกำลังจะไปถึงคุณนะคะ ในวันที่ 19 ตุลาคมนะคะ วันนี้เขาบอก by today ก็คือวันนี้เลยนะคะ ก็คือส่งด่วนมากนะคะ ตัดบัตรเครดิตเนี่ยนะ จากนั้นให้เราเช็คก็ได้ค่ะ อย่างของแมวสีเนี่ยส่งไปที่กสิกรไทยนะคะ ก็ขึ้นเลยค่ะนะคะ ขึ้นว่ารับเงินธุรกรรมต่างประเทศนะคะ เงินเข้าแล้วนะคะ ตอนตีหนึ่ง ตีหนึ่งหกนาทีนะคะ เราส่งตอนทุ่มหนึ่งเนาะ ทุ่มกว่า เงินได้รับตอนตีหนึ่งก็คือมันห่างกัน 6 ชั่วโมงอ่ะ ให้นับเอากันนะคะ ก็คือประมาณ 30 นาทีค่ะ ถึงนี่แหละค่ะ ก็คือการโอนผ่านบัตรเครดิตนะคะ โอนง่ายมากนะคะ เพียงแค่เพื่อนๆมีบัตรเครดิตที่รองรับวีซ่าหรือมาสเตอร์การ์ดก็สามารถโอนได้เลยค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็ส่งข้อความมาถามแมวสีได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดติดตาม